สมาชิก YouTube Membership คือการ donate เงินสนับสนุนเป็นรายเดือนให้กับครีเอเตอร์ สาเหตุที่ผมทำเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่านอกจากจะแคสเกมแล้ว ตอนนี้ผมมีโครงการเพิ่มเติม คือการทำเกมให้เป็นภาษาไทย จะเห็นแล้วว่าผมแปลเกมแบบ Official คือแปลกับผู้พัฒนาโดยตรง เป็นทางการ คือเกม Slay the Spire ภาษาไทย แล้วก็ Merchant of the Skies ภาษาไทย ตอนนี้มีเพิ่มเติมมาล่าสุดก็คือจะทำโครงการ This War of Mine เป็นภาษาไทย แจกฟรีให้กับทุกคนที่ได้เล่น ซึ่งไอการแปลที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ทั้ง Official ทั้ง Mod แบบเนี้ยไม่เคยได้ค่าจ้าง เป็นการทำฟรีทั้งนั้น ก็เอาเวลาส่วนตัวมาทำนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีการสนับสนุนเข้ามาก็จะช่วยได้เยอะมาก คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนได้ที่การกดปุ่ม Join ข้างๆ Subscribe นะครับ กดขึ้นมาจะมีรายละเอียดให้ดูว่าสนับสนุนแบบไหนได้บ้าง ซึ่งเดี๋ยวจะมีการอัปเดตต่อไป พอสนับสนุนแล้วก็จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติม อย่างเช่นมีรูปภาพพิเศษที่เอาไว้ใช้ในการคุยแชทผ่านไลฟ์ หรือได้สิทธิ์ในการเข้าถึงโพสต์สำหรับสมาชิก มันจะอยู่ในแถบชุมชน หรือว่า community นั่นเอง หรือว่าไลฟ์พิเศษสำหรับสมาชิก เช่นเบื้องหลัง เช่นอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นมาในอนาคต แต่ไม่ต้องคิดมากนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องสนับสนุนด้วยวิธีการนี้ คุณสามารถดูคลิปวิดีโอต่างๆ ได้ตามปกติ แล้วผมก็ยังจะทำวิดีโอต่อไป ขอบคุณมากครับ